Mari-P Channel นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาดราม่าน้ำตาแตก ถ้าใครไม่ไหวสามารถปิดได้ แต่ถ้าใครยังไหวอยู่ ไปด้วยกันนะคะ รสรักปีศาจ EP ที่ 24 การกลับมาที่ สายสนทนา ไอ้นนท์เมียพี่อยู่ที่ไร่ใช่ไหม ยายนั่นไม่ใช่เมียพี่อีกแล้ว ยังไง แล้วก็จะเก็บของฉันเอาไว้แบบนี้เหรอ ขอสาระ โทรมามีอะไรอ่ะ พรุ่งนี้จะเข้าไปรับซีกลับ แล้วพี่จะหาว่าผมร้ายไม่ได้นะ จบสายสนทนา โถ่เว้ย โทรศัพท์ราคาแพงถูกโยนเหมือนของไร้ค่า ไอ้ซานมันก็จะเย็นๆก่อน คุยโทรศัพท์ไม่ได้ ก็ไปแบบเห็นหน้าไปเลย เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนก็ได้ ส้มตบไหล่เพื่อนรักเป็นการปลอบใจ มึง กูคิดถึงเขาอะทำไมกูถึงเลิกนิสัยเร็วๆนี่ไม่ได้สักทีเลยวะ สาบานกับกูไหมถ้าเขากลับมาแล้ว มึงจะเลิกทำตัวเร็วๆอะ อีกด้านที่ไร่พิชิต เชียงใหม่ ฮ่า นี่ไงขี่ได้ตรงแล้วนี่ไง ครูดีค่ะ ฉันยกความดีนี้ให้พี่นนท์ก็แล้วกัน ฉันปั่นจักรยานไปเรื่อยๆ จนแทบจะทั่วไร่ ถึงจะขับไม่ค่อยแข็ง แต่เมื่อมีคนข้างหลังคอยประคอง มันก็อุ่นใจขึ้นเยอะ เราปั่นจักรยานผ่านทุ่งพญาเสือโคร่งจนไปถึงจุดชมวิว มันเป็นทางขึ้นเนิน มีเหรอที่ฉันจะแบกยักษ์ข้างหลังขึ้นได้ เลยต้องลงแล้วให้พี่นนท์เป็นคนขี่แทน ที่นี่สวยนะคะ นี่ วันนี้จะพาไปดูม้าเอาไหม ที่โปรดของพี่น้ำเลยนะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ไร่ผลไม้เหรอ เพิ่งจะรู้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ค่ะ แต่ขอกลับไปเอาของที่บ้านคุณปู่ก่อนได้ไหม ไม่ได้ พี่นนท์ตวาดฉันอย่างลืมตัว มาทำเอาฉันตกใจจนต้องสะดุ้ง มันมีอะไร มันต้องมีอะไรใช่ไหม พี่ไม่ยอมให้ฉันกลับไปตั้งแต่เช้าแล้ว ท่าทีแปลกๆของเขาทำให้ฉันสงสัย พี่ซันจะมา งั้นเราไปดูฟาร์มม้ากันเถอะค่ะ ของอะไรก็ไม่สำคัญละ ที่จริงฉันก็ไม่ได้อยากเจอเหมือนกัน พี่นนท์เลยขอให้ไปเอารถที่บ้านก่อน ถ้าบ้านของพี่นนท์คงไม่เป็นอะไร ถึงจะอยู่ไม่ไกลกัน แต่ก็ไม่ใกล้ถึงขั้นกับจะเจอเราได้ เมื่อเราปั่นจักรยานมาถึงบ้านของพี่นนท์กลับเจอพี่ซันนั่งรออยู่แล้ว ที่สำคัญ พี่ส้มก็มาด้วย ซี พี่ส้ม ฉันทำตัวไม่ถูกเลย ได้แต่ยืนเก้ๆกังๆ มือของพี่นนท์ดึงฉันมาไว้ด้านหลังเขา เพื่อบังไม่ให้พี่ซันเข้ามาถึงตัวฉันได้ ไม่อยากจะเจอเขาตอนนี้เลย คนอุตส่าห์กำลังทำใจได้ จะกลับมาทำไมอีก พี่ซันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ฉันเรื่อยๆ แต่พี่นนท์ก็ยังเอาตัวเข้ามาบังเอาไว้ ซี พี่มาขอโทษ พี่ขอให้เรากลับไปเริ่มกันใหม่ได้ไหม พี่กลับไปได้แล้วปะ พี่นนท์ผลักคนตรงหน้าออก มึงมาขวางทำไมผัวเมียเขาจะคุยกันมึงมีสิทธิ์อะไรเนี่ย พี่ซันขึ้นเสียง เมียเหรอ ผัวเมียอย่างนั้นเหรอ ฉันได้แต่เงยหน้ามองด้านบน เพื่อให้น้ำตาที่มันกำลังจะไหลกลับเข้าไปเหมือนเดิม ผมจะไม่ให้พี่ทำร้ายยายนั่นอีกแล้วอ่ะ นี่มึงรักเมียกูขนาดนี้เลยเหรอ คำพูดของพี่ซันทำให้คนขึ้นง่ายผลักพี่ซันจนกระเด็น บทสนทนาที่ทำเอาฉันอยากจะหนีออกไปให้ไกลจากตรงนี้ อ่อนแอ ไหนบอกจะไม่ยอมให้เขาข่มแล้วไงซีถ้าฉันหนี แล้วคนที่กำลังปกป้องฉันอยู่ตอนนี้ล่ะ ไปค่ะพี่นนท์น้องซีเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ซันมันสำนึกผิดแล้วจริงๆ พี่ถึงมาเป็นพยานไง นะนะลองฟังมันพูดหน่อย พี่ส้มเอาตัวเข้ามาขวางฉันที่กำลังจะหนี ไม่ฟังค่ะ ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ซีจะไม่ทนฟังคำโกหกอะไรทั้งนั้นอีกแล้ว ฉันเดินหนีทันทีหนีด้วยการเบี่ยงตัวหลบพี่ส้มที่พยายามจะขวางฉันอยู่ได้ เดี๋ยวก่อนฟังนิดเดียว หรือซีมีคนใหม่แล้ว เลิกกันไม่กี่อาทิตย์คงไม่ใช่สินะ พี่ส้มพยายามจะลังให้ฉันฟัง รู้ว่าพี่ส้มพูดเก่ง แล้วมันก็ได้ผล ฉันหยุดชะงัก บ้านซีอยากให้พี่แต่งงานเงียบๆกับบีน่า แต่พี่บอกไปแล้วว่าพี่จะแต่งกับซีเท่านั้น ไม่อยากฟัง ไม่อยากฟัง ไม่อยากฟังอีกแล้ว ได้ไหมคะคนดี พี่สัญญาจะเลิกทุกอย่าง หยุดทุกอย่างมีซีแค่คนเดียว คนที่พูดดันพี่นนท์ออก แล้วพยายามเข้าไม้ถึงตัวฉัน ทำไมฉันถึงได้ขี้ขลาดแบบนี้ แล้วคนที่ช่วยฉันที่ยืนข้างฉันมาตลอด โอ๊ย ฉันจะช่วยเขายังไง แค่ช่วยเขายังทำไม่ได้เลย <sighs> ไม่ค่ะ พี่สัญญาว่าจะให้เวลาซีเยอะๆ ถ้าซีอยากมาที่นี่ได้เมื่อไหร่ พี่จะพามา มาให้บ่อยเท่าที่ซีต้องการเลยก็ได้ ถ้ายังเอาเขากลับมา มันก็แค่ ฉันเอาคนมากๆมาไว้ใกล้ตัว <sighs> ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะถอนหายใจออกมา ลบความคิดทุกอย่างออกจากสมอง ขอโทษนะคะคุณซัน ฉันมีนัดแล้ว ฉันเดินไปหาพี่นนท์ที่ตอนนี้ยืนทำหน้าหงอย แต่ฉันเข้าใจนะ เพราะเขาช่วยฉัน แต่ก็ไม่รู้ว่าช่วยฉันในฐานะอะไร เมื่อวานพี่นนท์ถามฉันใช่ไหมคะ ว่าถ้าคุณซันมาง้อ ฉันจะกลับไปไหม คำตอบของฉันชัดเจนนะคะ <laughs> งั้นเราไปกัน เราตรงไปที่รถทันที แต่ระหว่างที่ฉันจะขึ้นรถ พี่ส้มก็พูดขึ้นมา พี่คิดว่าซีจะต่างจากผู้หญิงคนอื่นนะไม่คิดว่าซีจะเร็วแบบนี้ คำพูดของพี่ส้มทำให้ฉันชะงัก ทำไมทุกคนถึงอยากให้ฉันทน ทำไมไม่มีใครถามว่าฉันทนไหวไหม ไม่มีใครถามฉันสักนิด ว่าฉันทนไหวหรือเปล่า ความคาดหวังของใคร ก็ให้คนนั้น มาทำเองก็แล้วกัน ฉันไม่ได้หันกลับไป ทำเพียงแค่ตอบพี่ส้มไปเบาๆเท่านั้น แค่ฉันไม่เอามีดแทงตัวเองตาย ก็ดีแค่ไหนแล้วค่ะ ฉันก้าวขึ้นบนรถทันทีที่พูดจบ เราออกรถโดยไม่สนใจคนข้างนอกเลย จะกลับมาทำไมอ่ะ หายไปก็หายไปดิ กลับมาทำไมใจมันเจ็บอีกแล้วเนี่ย จะเลิกทุกอย่างอย่างนั้นเหรอฮะ ฉันหันไปมองคนที่ขับรถ ที่คิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลาเลยตอนนี้ เขาคงหงุดหงิดไม่แพ้กัน แต่ฉันกลับเข้าใจ หงุดหงิดเรื่องอะไรคะ เรื่องที่เขากลับมา ที่เขาถามว่าพี่มีสิทธิ์อะไรใช่ไหมะฉันถามเหมือนจี้ใจดำ คนที่ตอนนี้ยกคิ้วสูง หันมามองฉันแล้วตอบออกมา ที่จริงก็ทั้งสองอย่าง ต่อไปถ้าเขาถามอีก ก็ตอบไปเลย ฉันเป็นคนของพี่แล้ว เมื่อสิ้นเสียงของฉันรถก็เบรกดังอีดจนหน้าฉันทิ่มอ่ะโอ๊ย หยุดทำไมนี่กลางถนนนะ หยุดแบบนี้คันหลังมาเร็วจะทำยังไงอ่ะ เฮ้ยทำไมไม่ออกรถสักที พี่นนท์นี่ทางลงเขา นี่กลางถนนนะคะ พี่หยุดทำไมอ่ะ รถค่อยๆเคลื่อนตัวช้าๆ อะไรถึงกับเสียอาการเลยเหรอ โอ้ น่ารักจัง ตัวก็ใหญ่ทำไมใจมุ้งมิ้งอะเรา ฉันไม่ได้หมายถึงว่าชอบเขานะ อย่าเข้าใจผิด มันยังไวเกินไป ฉันแค่ไม่อยากจะทำร้ายคนที่ช่วยฉันมาตลอด เรามาถึงคอกม้าที่อยู่ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ ซึ่งพี่น้ำก็อยู่ที่นี่ บรรยากาศที่นี่อึมครึม และดูน่ากลัวไม่น้อย หรือว่ามันเป็นปกติของคอกม้านะ เราเข้าไปหาพี่น้ำกันเถอะค่ะ ฉันที่จะเดินเข้าไปในคอกม้า แต่กลับโดนมือใหญ่คว้าแขนของฉันเอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้หญิงของพี่นี่หมายถึงอะไรอะพูดให้เคลียร์ก่อน โอ้ ที่แท้ก็เสียอาการเพราะเรื่องนี้จริง ๆ ด้วย แกล้งสักหน่อยดีกว่า ก็ให้พี่ห่วงได้ หึงได้ ห่วงได้ แบบนี้ดีไหมคะ <laughs> ฉันพูดพร้อมทำท่าปูไต่จากแขนทั้งสองข้างจะไปคล้องคอของคนข้างหน้าเอาไว้ มันทำให้พี่นนท์เขาตัวแข็งไปเลย โอ้ย แค่แกล้งเอง ตัวแข็งขนาดนี้เลยเหรอ พอแล้วพอแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว อยากจูบจัง เธอทำพี่เสียอาการหมดแล้วเนี่ย ฉันเอามือปิดปากคนข้างหน้าเอาไว้ทันที ยังไม่ได้คืบเอาศอกนะคะ ตอนนี้อยากได้ทั้งคืบอยากได้ทั้งศอกเลยทำยังไงอะฉันไม่ได้ตอบอะไรแค่ส่ายหัวเบาๆเท่านั้น ก่อนจะลากคนตัวใหญ่เข้าไปหาพี่น้ำที่กำลังแปรงขนม้าอยู่ ลมอะไรหอบมาจ๊ะ เฮ้ย ลมหนีคนนะคะ พอดีพี่ซันอยู่ที่ไร่ฉันเลยหนีมา ไงเจ้ามะลิ พี่นนท์ใช้มือลูบที่หัวของม้าเบาๆ พี่นนท์พาดูคอกม้าของเราทั้งหมด แล้วก็ฟาร์มอนุบาล ที่มีม้าที่เพิ่งคลอดออกมาหลายตัวเลย แต่ละตัวก็หลากสี หลากลาย หลากขนาด พวกมันน่ารักมากๆเลยล่ะ นนพาน้องขี่ม้าดูไหมล่ะ พี่น้ำจูงเจ้าม้าตัวสีดำสนิทรูปร่างใหญ่เข้ามาใกล้ มันทำให้ฉันหวั่นใจนิดๆ เพราะตัวมันค่อนข้างใหญ่มาก ไงเจ้าสตีฟหล่อขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย พอพี่นนท์ลูบหัวของมัน มันก็ดีดขาเล็กๆเหมือนดีใจ ตัวโปรดเขาเลยล่ะ พี่น้ำนี่เก่งหลายด้านจังเลยแฮะ พี่นนท์ก็ด้วย นี่ขนาดม้าก็ดูแลได้ ทำได้ทุกอย่างเลยแฮะ แถมยังขี่ม้ากันได้อีกเหรอ โอ้เก่งจริงๆเลยแฮะ พอพี่นนท์เอาอานม้ามาติดก็อุ้มฉันขึ้นมานั่งตะแคงบนเจ้าสตีฟ อยากขี่ม้าก็อยากขี่ กลัวก็กลัว ทำยังไงดีอะกลัวตกมากๆเลย อย่าสั่นสิ ม้ามารับรู้ได้นะว่าเรากลัว เราจะทำให้มันกังวลไปด้วย พี่ไม่ยอมให้เธอเจ็บหรอกนะ พอได้ยินแบบนี้แล้วก็ทำเอาใจชื้นขึ้นมาเอาดื้อๆ เจ้าสตีฟควบออกไปช้าๆในพื้นที่โล่ง แต่แม้อย่างนี้ก็ต้องอยู่ในอ้อมกอดของพี่นนท์ตลอดเลยนะสิ ฮ่าใจเต้นแรงจังเลย ฉันแอบเอาหูแนบไปที่อกของพี่นนท์ตอนนี้ที่มันเต้นตึกตัก จนสั่นมาถึงฉันเลย ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ ยิ้มอะไรนะเราอะ พี่นั่นแหละยิ้มอะไร จะไม่ยิ้มได้ไงก็เธอซบอกพี่อยู่อะ ฉันรีบยืดตัวขึ้น เมื่อถูกคนตัวใหญ่จับได้ ฉันไม่ได้ยิ้มเพราะเขินพี่หรอกนะ แต่เพราะหัวใจพี่มันเต้นแรงอะแล้วฉันก็รู้สึกได้ก็เท่านั้นเอง ขี่ม้าต่อไปเลยไป พี่นนท์ขี่เจ้าสตีฟอีกรอบใหญ่ แล้วก็เอามันมาเก็บที่คอกม้าตามเดิม เธอบอกว่าอยากหัดทำขนมใช่ไหม เราไปซื้ออุปกรณ์กัน โอ้เขาจำได้เหรอ นึกว่าเขาลืมไปแล้วนะเนี่ย ฉันพยักหน้ารับทันที เรามาลาพี่น้ำเพราะจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้ออุปกรณ์มาลองทำขนม โอ้ยอารมณ์ดีจนลืมคนที่บ้านไปเลย พี่นนท์พาเราขับรถไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่ในระหว่างที่นั่งรถ คลื่นวิทยุก็เปิดเพลงหนึ่งขึ้นมา มาทำให้ฉันต้องร้องตาม ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไป ฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียว เท่านั้น เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรอ่ะ ไม่ธรรมดายังไงล่ะคะ พี่ไม่เคยฟังหรอ ของมุกวลิตน่ะ ไม่นานพี่นนท์ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อบลูทูธเข้ากับรถ แล้วเปิดเข้าแอปฟังเพลง เปิดเพลงนี้ขึ้นมา อะไรอะฟังเองเขินเอง ได้เหรอ แบบนี้ไม่ได้หรอกมั้ง แต่ชอบจังเลยนะเวลาที่เขาเขิน ฉันก็นั่งร้องไปพร้อมกับดนตรี รู้เลยว่าร้องไม่เพราะหรอก แต่ inner มันได้อะ เรารีบซื้อของที่ซุปเปอร์พอกลับถึงไร่มันจะได้ไม่เย็นมากนัก และก็หวังว่าสองคนนั้นจะถอดใจแล้วกลับไปแล้วนะ พอเรากลับมาถึงบ้าน พี่ซันก็ยังคงตามง้ออยู่ มาสะกิดเหมือนยุงอยู่ได้ กัดก็เจ็บ วนเวียนก็รำคาญ ไม่ตบก็โดนกัด เอาไงดีนะ แต่ครั้งนี้พี่นนท์กลับเปิดบ้านให้สองคนนั้นเข้ามานั่งข้างใน โอ้โห น้องซี จะหัดทำขนมเหรอ คำถามของพี่ส้มทำให้ฉันพยักหน้าตอบ ค่ะ ฉันจะเปิดร้านขนมเล็กๆ เราปล่อยให้ทั้งพี่ส้มและพี่ซันนั่งเฉยๆอยู่ที่โซฟา ไม่เป็นอะไรเหรอ เปิดให้เขาเข้ามาแบบนี้ ฉันกระซิบถามพี่นนท์ที่ยืนยิ้ม ก็อยากทำให้รู้ว่าพี่ทำให้เธอมีความสุขได้มากกว่า อี หมั่นไส้ เหม็นคนลุกเก่ง แต่มันก็จริง เหมือนเลิกใช้หัวใจสมองก็ทำงาน การที่ทำให้เขารู้สึกได้ ฉันต้องโคตร happy ก่อน ฉันจะต้องโคตรมีความสุข ฉันเริ่มเปิดหนังสือหัดทำตามสูตรในหนังสือ โดยมีพี่นนท์เป็นลูกมือ ช่วยหยิบจับ แม้มันจะเหลวไม่เป็นท่าในครั้งแรกก็ตาม อย่ามาโอ้เอ้ได้ไหมเสียแค่ครั้งเดียวเองลองใหม่ก่อน เราอาจจะแค่พลาด พี่นนท์ดึงฉันที่ฟุบไปกับโต๊ะแล้ว แต่เพราะโต๊ะมันมีแป้งเลยทำให้หน้าฉันติดแป้งขึ้นมาด้วย <laughs> ขำอะไรอะคะ พี่นนท์ใช้นิ้วจิ้มมาที่แก้มของฉัน เหมือนเด็กเลยเล่นอะไรก็เลอะไปหมด เด็กอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นต้องเจอแบบนี้ ฉันเอามือตบไปที่แป้งแล้วก็แปะไปที่หน้าของพี่นนท์คืน เราเล่นกันจนลืมไปแล้วว่ามีสายตาอีกคู่จ้องมองเราอยู่ ไอ้ซันกูยอมแพ้ได้ไหมน้องเขามีความสุขมากอะ แต่กูไม่ยอมหรอกซีเป็นของกูนะ ชายหนุ่มเดินไปที่โต๊ะในครัว ไหนทำอะไร พี่ขอช่วยด้วยสิ แต่พี่จะทำได้เหรอคะ หรืออยากจะทำอย่างอื่นบนโต๊ะดี คำถามของพี่ซันทำให้ภาพในหัว ฉายภาพที่จังหวัดกระบี่ที่เราไปฮันนีมูน เหมือนตอกย้ำว่ายังไงฉันก็เป็นของเขา ฉันผลักเขาออกแล้ววิ่งขึ้นข้างบนทันที ทำไมเขาถึงต้องพูดแบบนี้ด้วยนะ ซี ซีอย่าเพิ่งไปสิ รอพี่ก่อน พี่นนท์วิ่งตามฉันขึ้นมาติดๆ แม้จะหนียังไงก็สลัดพี่นนท์ไม่หลุด จะต้องปล่อยเลยตามเลย ฉันอยากจะเอามีดแทงเขาให้ตายไปเลย ฉันทุบกำแพงด้วยความโกรธ ไหนดูซิว่าเธอดุแค่ไหน พี่นนท์ช้อนคางฉันขึ้นมา อะไรอะจูบเหรอ ในเวลาแบบนี้นะ ดูสิมอมเป็นหมาแบบนี้พุดเดิ้ลกัดไม่เจ็บหรอกนะรู้ไหม พี่นนท์พูดพร้อมกับปัดแก้มให้ฉันเบาๆ เขามาตอกย้ำว่าฉันเป็นของเขา ฉันหงุดหงิดจนต้องสะบัดหน้าออก ใช่ที่ไหนเธอเป็นของพี่เธอบอกเองนะ ลงไปได้แล้ว คนขี้อิจฉากำลังร้อนตัวเย้เขารู้สิว่าเราเป็นแค่พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลงั้นเหรอ แล้วพุดเดิ้ลมันเคยมีประวัติกัดคนตายไหมนะ อ้าวสู้ ฉันสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเดินลงไปพร้อมพี่นนท์นั่นสินะ เลิกกันแล้วจะมาลื้อฟื้นเอาอะไร มาสิมาสอนพี่หน่อย พี่อยากทำขนมแล้ว ทำไมพี่ซันเขาถึงยังอยู่ตรงนั้นอยู่อีก พี่นนท์เห็นท่าไม่ดีเลยจับมือของฉันเอาไว้ ฉันใช้พี่นนท์คั่นกลางเอาไว้ระหว่างฉันกับพี่ซัน พี่นนท์คะงั้นเรามาเริ่มกันใหม่นะ งั้นเดี๋ยวพี่ร่อนแป้งให้ แต่เพราะว่าพี่นนท์เป็นคนมือหนักมันเลยทำให้การร่อนแป้งดูกระจัดกระจายไปหมด ไม่ได้ค่ะพี่ต้องเบาๆทนุถนอมมันหน่อยฉันจับมือพี่นนท์ ร่อนแป้งเบาๆท่ามกลางสายตาร้อนฉ่าของอีกคนคุณเคยบอกใช่ไหมคะว่าม้าที่มันพยศใครสยบได้มันก็จะเป็นของคนนั้นตลอดไป บอกให้นะคะ ว่าม้ามันเลือกนาย ฉันเงยหน้าขึ้นมองคนมุ้งมิ้งในผ้ากันเปื้อน รู้ว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่ฉันใช้พี่นนท์เป็นเครื่องมือแบบนี้ ซี่อย่าแกล้งได้ไหมพี่ไม่สนุกแล้วนะพี่รู้ว่าซีไม่มีทางชอบไอ้นนท์หรอกนะ ตอนนี้พี่ซันเริ่มร้อนขึ้น ม้าที่มันพยศมันเลือกนายค่ะไม่ใช่นายเลือกมันฉันเงยหน้ามองหนุ่มผ้ากันเปื้อนของฉันอีกครั้งยิ้มยิ้มแหมเฮ้ยซีเป็นแบบนี้เมื่อไหร่เราจะคุยกันรู้เรื่องพี่ซันกระชากแขนของฉันอย่างแรงจนฉันล้มลงไปกับพื้น เฮ้ยมันมากไปแล้วนะพี่พี่นนท์ผลักพี่ซันออกแล้วมาดึงฉันให้ลุกขึ้น ผัวเมียจะคุยกันมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยอย่ามายุ่งได้ปะวะ พี่ซันผลักพี่นนท์คืน จนพี่ส้มต้องรีบลุกขึ้นมาห้าม พี่คนอื่นเธอน่ะของผมแล้วพี่ซันก็เข้ามาซัดที่หน้าของพี่นนท์เต็มแรงโอ้ยเริ่มใหญ่โตแล้วสิโอ้ยทำยังไงดี ผมรอเวลานี้มานานแล้วตั้งแต่เรื่องพี่น้ำแล้วพี่แม่งโคตรเลวเลยพี่ให้พี่น้ำรอพี่หลอกผู้หญิงสองคนพร้อมกันได้ยังไงผู้หญิงที่พี่หลอกเขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อพี่แต่พี่แม่งพี่นนท์ชกเข้าที่ใบหน้าของพี่ซันอย่างแรงจนคนที่โดนชกเซไปเลยไม่ได้แล้วถ้าไม่ห้ามต้องแย่แน่ๆฉันเลยเอาตัวเข้าไปบังพี่ซันเอาไว้เฮ้ยโดนแน่ๆเลยประชิดขนาดนี้แต่พี่นนท์กลับชะงักมือไว้ทันแล้วมองฉันด้วยสายตาที่ผิดหวัง มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่นนท์ถอดผ้ากันเปื้อนออกแล้วปามันลงไปบนโต๊ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนั้นนะโปรดติดตามตอนต่อไปแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วสิพี่นนท์เข้าใจผิดไปใหญ่แล้วหรือจะเข้าใจถูกจริงๆแล้วสิอาจจะกลับไปหาพี่ซันแบบนี้หรือเปล่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงนะ คุณผู้ฟังมารุ้นไปด้วยกันนะคะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ